เรามาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่างานดอกไม้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับพบกับตี๋ ปุญญ์ สตอรี่นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าดอกไม้นะครับ มันมีอะไรอีกนะครับ ในงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ นี่เลยครับงานหน้างานเลยนะครับ เป็นนั้น น้ำพุดนตรีนะครับ ผู้คนสนใจเยอะแยะมากมาย อันนี้เยอะจริงๆครับ เพราะน้ำพุดนตรีมันเป็น อะไรที่หาดูยากนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้ดูที่เมืองไทยเราตอนนี้นะครับ ก็จะมีที่สิงคโปร์กับบรูไนเท่านั้นนะครับ ที่เขามีให้ดูนะครับ ซึ่งเราไม่ต้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือไปเสียค่าบัตรค่าตั๋วเข้าดูนะครับ ที่นี่ที่เมืองไทยนะครับนำมาให้ดูกันฟรีๆเลยนะครับ คราวที่แล้วเขาก็จัดที่งาน มนต์เสน่ห์ดอกไม้งามนะครับ ที่ศาลากลาง ตอนนี้เขาก็นำมาจัดให้เพิ่มให้อีกนะครับ ที่ หน้าสวนบวกหาดเลยนะครับ หน้างานไม้ดอกไม้ประดับเลยนะครับ อันนี้สามารถดึงสายตาผู้ชมเยอะแยะมากมายครับ คิดว่า น่าจะเกินหลักหมื่นนะครับ คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ลองชมบรรยากาศเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยงามสมกับที่นำมาแสดงให้ชมไหมครับ ต่อมานะครับด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับเนี่ยครับผู้คนที่ไม่ให้ความสนใจมาตามมาอีกนะครับ ก็จะเป็น Mapping Baby Bear นะครับที่ทำให้หมีเปลี่ยนชุดได้ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็สนใจมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็ รอดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและแปลกตานะครับ เป็นของที่แปลกใหม่นะครับ อันนี้ก็อีก อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะครับ ดอกทิวลิปที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ปีนี้เขาเอามาจัด ค่อนข้างเยอะครับ เยอะมาก แล้วก็ผู้ชมสามารถเข้าไปใกล้ดอกไม้ได้เยอะที่สุดเลยครับ เพราะว่า แต่ห้ามจับนะครับ ห้ามจับ แต่ว่าอยู่ใกล้มากๆนะครับ ทุกคนสามารถเก็บภาพเก็บ สีสันของดอกไม้อันนี้นะครับ ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ ลองมาดูใกล้ๆกันนะครับ สวยไหมครับ นะครับคนจะรายล้อมไปเต็มไปหมดเลยนะครับ มาเยอะมากเป็นจำนวนเยอะมากครับไม่ได้แบบ อยู่ห่างๆกันเลยนะครับออกมาแบบ จัดเป็นสวนแบบสวยคุ้มค่ากับงานจริงๆครับ ของนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะครับถูกใจวัยรุ่นวัยโจแน่นอนครับ มาด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับด้านนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลยนะครับในเชียงใหม่นะครับดูนะครับ เป็น อุโมงค์เรืองแสงนะครับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเพ้นรูปต่างๆนะครับในมือในหน้านะครับเพื่อเดินเข้าไปแล้วจะเห็นแสงนะครับเป็นมีสะท้อนแสงออกมาดูอย่างในรูปนี้นะครับก็จะเป็นเรืองแสงข้างในนะครับ แต่นักท่องเที่ยวเดี๋ยวเรามาดูนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทำกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเราเพ้นและเดินเข้าไปในอุโมงค์นะครับ บางคนก็จะเพ้นตามหน้านะครับบางคนก็ตามแขนตามมือนะครับเวลาเดินเข้าไปในอุโมงค์ไฟตรงนี้แล้วก็นี่ครับเราก็ขอถ่ายนะครับลูกค้าต่างชาตินะก็น่ารักเลย นะครับ พยายามเก็บภาพกันอย่างสวยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มานะครับเนี่ยครับเขาก็เอาลงที่นิ้วมือนะครับเอามือไปตรงนี้เขาก็เรืองแสงเข้ามาเห็นไหมครับยิ่งคนใส่เสื้อผ้าสีขาวนะครับก็จะท้อนแสงออกมาอย่างสวยงามมากเดี๋ยวเรามาขอถูถ่ายน้องคนนี้นะครับ น้องสองคนที่เขากำลังถ่ายอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> น้องก็ทำหน้ากับมือนะครับสวยมากอันนี้เราขอน้องเขาแล้วนะครับน้องเขาก็เต็มใจให้เราถ่ายเลยนะยิ้มให้เราด้วยนะครับ เห็นไหมครับต่างชาตินะครับเขาก็เพ้นที่มือนะครับก็เดินถ่ายรูปไปก็ เก็บภาพความประทับใจได้สวยงามนะครับตรงนี้มุมนี้ เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวจะเดินเข้าตรงนี้แบบ ผ่านตลอดครับเข้าออกเข้าออกกันตลอดเยอะมากนะครับตรงนี้ ทุกคนให้ความสนใจนะครับอะไรที่เป็นเทคโนโลยีเป็นอะไรใหม่ๆนะครับก็ไม่ใช่มีแต่ดอกไม้อย่างเดียวนะครับที่มาแล้วเดินเดินดูกระจกนะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความสนุกสนานแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นหน้าเห็นอะไรไปเรื่อยๆนะ เรามาดูด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นไฟต่างๆนะครับสวยงาม ทุกจุดทุกมุมนะครับที่เขาจัดออกมากันเดี๋ยวมาดูสะพานไม้ไผ่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เก็บภาพได้อย่างสวยงามมากนะครับ มันสวยงามกว่าดอกไม้ที่คนคิดว่าโอ้งานดอกไม้ต้องไปดูดอกไม้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนเลยนะครับ มายืนแบบ เดินบนสะพานไม้ไผ่เล็กๆนะครับ ที่มีแสงไฟเรียงเดินไปจนสุดสายอย่างเงี้ยครับ จุดนี้ก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสนุกสนานนะครับดูนะครับ นักท่องเที่ยวของเราก็ เก็บภาพได้อย่างสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็เป็นดอกไม้นะครับ ก็สัญลักษณ์ของเชียงใหม่เนาะเป็นรูปช้างนะครับ ก็เห็นแล้วจะบอกว่า สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยนะครับ นี่นะครับงานดอกไม้นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะดอกไม้นะครับ มีความสนุกสนานมีความตื่นเต้นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มานะครับ ก็ลองแวะมาเที่ยวกันนะครับ มีจนถึงวันที่ 5 นะครับผม ดอกไม้ก็จัดไว้สวยงามประมาณนี้นะครับ ก็ดอกไม้แต่ละจุดที่เขาจัดนะครับ เขาก็จะมีป้ายชื่อ